วันนี้ผมจะมาทำไก่ KFC กันครับ
เฮ้ยเป็นไงเร็วแป้ง
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยมันเหนียวอ่ะ
เราใส่แค่2อย่าง
ใส่ซอสฝาเขียวไม่ได้หรอวะ
โอ้โห
โอ้โห
ซุป
จริงนะ
ไม่น่าจะเป็นกลิ่นอ่ะ
จะกินได้ไหม
ก็น่าจะเป็นแบบแผ่นแป้งหนาๆแค่นั้นแหละ
แต่ผมว่าเป็นทุกคนผมเข้าข้างไอโฟเข้าข้างมึงเว้ย
พอไปดูนะเปิดมาปุ๊บเนี่ย
มึงก็ปิดดีๆดีเออ
มันจะเหมือน KFC เลยนะ
โอ้โหรถแตก
วันนี้ผมจะมาทำไก่ KFC กันครับ
เฮ้ยไก่ FC เป็นยังไงวะไก่ FC
เนี่ยเป็นไงสูตร โฟร์อาซีเอ็น เลยนะครับ
ไก่ FD หรือไก่ KFC
ไก่ FC
ไก่ KFC แหละจะทำตามเขาใช่ไหม
ใช่ทำตามแต่ว่าคนละสูตรไง
แต่ว่าไก่เขียวไปหน่อย
มึงบ้าหรือเปล่า
มึงทำไมไม่ไปเอาตังค์ที่มึงซื้อวัตถุดิบเนี่ยไปซื้อ KFC กินดีกว่าไหม
ง่ายกว่าไหม
ความคิดดีปะ
ไป
ไปไปคิดไป
จะบ้าทำก่อนทำก่อนคนก็รอดู
โอเคครับ
อ่ะยังไง
ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะผสมแป้งก่อนเลย
อันนี้คือแป้งนะครับผม
แป้งกรอบ ถ้าทุกคนจะทำก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ
เฮ้ยแต่วัตถุดิบมันมีแค่ไม่กี่อย่างเองแล้วเนาะ
ใช่แค่นี้
มีรสดีมีแป้งกรอบแล้วก็น้ำมันแล้วก็มีอันนี้ด้วยเหรอ
ใช่เนี่ยดูมาสดๆเลยนะสูตรอ่ะ
ดูสูตรมา
ใช่ดูสูตรมา
โอเค
ผสมแป้งก่อนครับ
ต้องใส่เยอะไหมเนี่ย
ใส่เยอะไหม
ไม่รู้แล้วแต่ไก่อ่ะ
แล้วมึงซื้อมาสองซองเลย
อันนี้ไว้เขย่าไงให้มันเป็นเกล็ด
อ๋อโอเคโอเคเชื่อโฟ
ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่น้ำครับผสมกับแป้งให้มันเข้ากันนะครับ
คนทางอะไรเนี่ยมันขนเยอะ
มาปั่นหงปั่นหูอะไรกัน
รายการฝอย EP 5 ครับเลขากับเจ๊เปรี้ยว
เฮ้ยเป็นไงเร็วแป้ง
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยมันเหนียวอ่ะไหนลองดิ
เหนียวดิขนาดเพื่อนยืมตังค์ยังไม่ให้เลย
เฮ้ย
มุกอะไรเนี่ย
เนี่ยจะอ้วก
ในเรื่องเลย บอกให้ยายทำมาดิ ยายถอดเลือดแล้ว
โอ้ลืมบอกครับผมเราก็ต้องหมักไก่รอก่อนนะครับผมลืม
อย่างอกไก่ต้องมีคนหมัก
ถ้าอกหักก็หาใหม่ครับ
นี่
กลิ่นนี่หอมอ่ะ
หอม
อันนี้คืออะไร
มันใช่ที่เอาทิ้งออก
ผงชูรส เอ้ยรสดี
ไปรสดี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 หมักไก่นะเนี่ย
รสดี
ไอ้โฟมมึงรู้ไหมรสดีอ่ะมันมีสูตรลับอยู่สูตรหนึ่ง
ยังไง
มันต้องโรยอย่างนี้เว้ย ไม่เห็นเหรอ
โหระวังเค็มนะ
ไม่เห็นเหรอ เนี่ย นี่ นี่ปุ๊บแล้วก็
เฮ้ย
อร่อยนะครับ
เละกันเลยทีเดียวครับ
ต้องบ้างไก่ไหมอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องบ้างไก่หรอโฟ
บังใช่
เอามึงก็บอกไม่ต้องเสือกดิ เนี่ยมุก ต่อไปเป็นซอสหอย
ใช่ครับเราใส่แค่2อย่าง
ใส่ซอสฝาเขียวไม่ได้ซอสฝาเขียวไม่ได้ซอสฝาเขียวไม่ได้หรอวะ
โอ้โห
โอ้โห
จบครับไม่ต้องเอาเมียครับ
พอจบคลิปพอเลิกทำ
โอ้โห
เอา
อ่ะไป
ใส่ลงไป
ใส่น้ำมันหอยเลย
ใส่ตามใจใช่ไหมไม่มีปริมาณบอก
มีนี่ นะครับเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ
โห โอ้โห ลืมอย่างหนึ่งเว้ย
ลืมเลย
ก่อนใส่ก็ต้องเอาซ่อมแทงไก่ก่อนให้มันเข้าเนื้อเว้ย
เออใช่หรือไม่ก็บังไง
ไม่บัง KFC ไหนมันมีรอยเนาะ
ใช่
เออ
เข้าทาง
มีแต่มึงไม่รู้ไง
โอ้โห
ไม่ม
มันเล็กอะมันเล็กแบบ
ี
เล็กเท่ารูขุมขนน่ะ
นี่คอยดูคอยชิมรสชาตินะ
รอ
นี่พักไว้ครับ
อันนี้อ่ะ
นี่
มาต่อ
ต่อเลยนะขั้นตอนต่อไปนะ
จะทำอะไรมึงก็บอกเขาสิ
ใส่แป้งใส่แป้ง
ขั้นตอนต่อไปก็คือ
ใส่แป้งใส่แป้งใส่แป้ง
ใส่แป้ง
ใส่แป้งเพื่อเตรียมอะไร
เตรียมทอด
เตรียมหมักเถอะขอร้อง
เตรียมทอด
เตรียม
คลุกลงไปก่อนหรือเปล่าใช่ไหม
ไง ใช่ดูนะดูนะ
อ่ะขั้นตอนนี้แหละจะเหมือน
ดูนะ
KFC ก็ขั้นตอนนี้แหละ
ปึ๊บ
เอา
ซุป
อืม
ซุป
แล้วก็มา แวบ
ปึ๊บ
แล้วก็มา
กูเริ่มไม่อยู่ละ
แวบ
ปึ๊บ
ยังไงตรงนี้
นี่นะ
จะเป็นเกล็ดกระเพาะตรงนี้ใช่ไหม
นี่ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
จะเป็นยังไงมันก็เป็นน้ำ
คุณคอยดูครับ
มันใช่เหรอวะโปดีๆเอา
เออ
คุณ
ดีๆมันใช่
ที่เป็นเกล็ดมันจะ
คอยดูครับ
เหรอ
มีเกล็ดมาให้ไง
มันใช่เหรอวะเนี่ย
เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดู
คุณคอยดูนะ
ทอดอย่างนี้มันก็จะแบบหนาๆ
คุณคอยดูนะ
หนังมันจะหนา
ทุกคนว่าเหมือนมันจะเหมือน KFC ไหมอ่ะ
คอยดูนะคุณคอยดูนะ
คอยดูนะ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากเช็ดมือครับ
อ่ะ เอาอีกแล้ว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงโอเคครับผมเชฟเหมือนจะวุ่นวาย
เฮ้ย
เออมันก็เอาชามใส่น้ำมาเลย
นะครับผม
ดีอยู่สะอาดไงมาล้างมือทั้งวันเลย
เอออ่านแน่นอน
บางอาคิดว่ามันจะเป็นเกล็ดใช่ไหม
ไม่
เออมันจะต้องเป็นแผ่นหนาๆมากกว่านะคิดว่า
ตอนแรกอะคิดว่ามันทำงี้สักมันจะวิ่งไปนู่นแล้วมันก็ไปเททิ้งไงแต่มันไม่ใช่ที่คิดไงตอนแรกคิดว่าอย่างนั้นแหละ น่าจะกินจริงๆนะ
ไม่น่าจะเป็นเกล็ดอ่ะ
จะกินได้ไหม
ก็น่าจะเป็นแบบแผ่นแป้งหนาๆแค่นั้นแหละ
แต่ผมว่าเป็นทุกคนผมเข้าข้างไอโฟเข้าข้างมึงเว้ย
โอเคเป็นนี่มาถึงขั้นตอนทำเกล็ดแล้วครับทุกคน
แล้วหมาย
มา เขย่าเหรอ
สูงต่ำ
ฮะ
สูงต่ำ
สูงสูงสูง
สูงนะ เว้
โอ้โห
ยนี่มันใหญ่ไปอ่ะ
โอ้โหอีกแล้ว
เนี่ยมันไม่อันนี้น่ะ
ไหนมันก็ทำแบบนี้สิ จับปากจับหัวแบบนี้
อ๋อโอเคโอเค
โอ้โห
แล้วบอกว่าเคยเป็นเชฟ
โอ้
แกล้งไงแกล้งไง
ต้องให้บอกวะ
เนี่ยครับเอาเขย่าไปเลยครับ พอไปดูนะเปิดมาปุ๊บเนี่ย
มึงก็ปิดดีๆด
มันจะเหมือน KFC เลยนะ
ี โอ้โหวดแปลง
KFC ไม่ใช่เอาเกล็ดขนมปังมาทอดนะเขาทำแบบนี้
อาเกต ไปรู้มาจากไหนวะ
คอยดู
เฮ้ยปกติ
เอาพอก่อนเพราะว่ามันต้องเขย่าสองทีให้เกล็ดมันสวยนะครับ เรามาดูกันครับ
มา มันจะเป็นจังไหน ไหนไก่ปะ
ดู
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยได้จริง
เฮ
เนี่ยเห็นไหม
ได้อยู่ได้อยู่
้
เป็นเกล็ดไหมเป็นเกล็ดไหม
ย
เอองงอะดิ
เดี๋ยวรอดูตอนทอดรอดูตอนทอดอีกทีนึงเอามาใส่ไว้ดิ
งงอะดิ ยังเราจะให้มันเป็นเกล็ดสวยกว่านี้ครับ
อ๋อสองรอบใช่ไหมต้องสองรอบ
ใช่
เฮ้ยมันมาว่ะมาว่ะ
ดูนะ
มาว่ะ เชิงคือว่ะเชิงคือว่ะแต่
โอ้ซ้ำอีกรอบด้วย อันนี้สูตรโฟร์อาซีเอ็นนะครับทำตามกันได้นะครับ
ใช่ครับผม
ทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมข้างหน้าไม่มีอีกแล้วนะครับสูตรอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับผมบาย
เดี๋ยวผม
อร่อยอร่อยอร่อย
ถ้ามันดีผมจะคัดลอกไปวางในเลขาทันอยู่ของพี่
ดีวายหวังตั้งเจ๊ง
โอเค
ชื่อใหม่
หวังตั้งเจ๊ง
ใส่ไปเลย
เบ๊ะอีกรอบอีกรอบ
อีกรอบอีกรอบบอกเลยกรอบกรอบ
เบ๊ะ
แต่ว่าอันนี้มันเหนียวไปนะทุกคน
ใช่ไหม
ต้องใส่น้ำเพิ่มนะ
ก็มึงเลยทำ
ใช่อันนี้
อ่าอ่ะ
แล้วก็เขย่ากันต่อครับทุกคน
เดี๋ยวต่อครับ เออ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ไม่เต้นหรอ
โอ้เอา
คุณตั้งกระทะให้ผมหน่อยครับ
จริง มีใช้ด้วย
ทุกคนดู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 
อ่าดูรอบนี้
ดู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  แต่ได้
โอ้
เฮ้ยทำไมมันเริ่มเป็นก้อนแปลกๆวะโฟอันนี้มันคุ้นๆนะ
ฮะ นี่ไงเกล็ดเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นเกล็ดแบบนี้
เอออ่า
โอเคครับผม
รอต่อครับ
วางไว้ก่อนครับ
แม่งเอาเรื่องว่ะ
โอ้
KFC ของแท้นี่
ใส่น้ำมันเยอะไหมคะคุณบัวซีน
มาว่ะมาว่ะ
เป็นไงเป็นไงเกล็ด
ดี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 
บัวใส่น้ำมันเยอะไหม
เต็มเลย พอทอดน้ำมันต้องท่วม
ใช่ใช่เต็มเลย
หมายถึงน้ำมัน
ไปใกล้ไป
เนี่ยเฮียเต็มเลย มึงเขย่ายังไงของมึงเนี่ย
ใครเก็บอันนี้ใครเก็บ
เราเก็บเองเราเก็บเอง
สวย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 
ใครเก็บครับ
โอ
เป็นไง้
เฮ้ยส่งมาว่ะส่งมาว่ะ เอาเอาเอาโฟ
ครับผมเราก็ใส่กระทะไปเลยทุกคนนี่ ปึ๊บ
ที่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวดิ
มันเห็นเสียงชาชาว่ะ
เออแบบชูชาชูชาเชอชาเชิงเชงชุง
มันยังไม่ร้อนไง
วิน่ากินวิ แบบเดือดบุ้ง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 เนี่ย
อืม
โอ้เสียงโอ้
เสียง
เฮ้ยเจ้าของสูตร
รายการเปิด
เขามาเขาไม่ให้เปิด เขาเรียกว่าอินเสิร์ต
ไม่เคยเห็น
อุ้ยใหม่เลย
ไม่เหลือ
เหลืองว่ะ
ที่มันกรอบดีนะ
นี่สูตรตัวมาโอเค
โอ้โหใหม่เลยว่ะเฮ้ย
บอกไฟแรงๆเนาะ
เนี่ยเห็นไหมกาก KFC เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ใช่ โอ้โห
รออย่างเดียวครับท่านผู้ชม ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะเนี่ย
ดู
ดู
ดิ
ป๊าบ
มันดำๆกันวะ
เอ๊ะอะไรดำๆเนี่ย
เป็นสูตรไหน
ซอสหอยไง
อ๋อ ซอสมันออก
มันเป็น ไฮไลท์เป็นลายมัน
เออ
ให้มันสวย ครับ สุกแล้วครับทุกคนนี่
เอ้ย
เป็นไง
จะได้กินแล้ว
ดูสีดูสี บ่าวอามคุณอย่าไปถ่ายตอนใหม่นะ
ตอนใหม่ ชิ้นที่มันไหม้
ใช่ชิ้นที่มันไหม้
ตอนใหม่ใช่ไหม
ผมคนโคราชไงตอนใหม่
รถทุกคันหมดออกมาพอ มาแล้วมาซื้อให้อ่ะ
แล้วผมจะเอาอันนี้ใส่เลยนะครับ
ใส่เลยครับ ใส่เลยใส่เลย
ต่อเนื่อง
เลขทะเบียนเก่าหรือเปล่า ไม่ลองของอ่ะ มา ตรงมา
โอ้
ไปอ่ะ แสดงว่าตกก็เล่นได้เหมือนหมอนออกมาใครอ่ะ
เสร็จแล้วครับทุกคนมานี่เป็นไง
เอ้าเลขาหมอนข้าวหายไปไหนครับ
อ้าว
หมดแล้วครับอิ่มแล้วแมวเอามาทำไมเนี่ยอิ่มแล้วไปไม่กินแล้วอิ่ม
โอ้
มาเสียใจ
ชิมเนื้อมันดิอย่าชิมหนังมันดิ
มันร้อนอยู่
เอาข้าวสองมาแล้วนี้
อืมใช้ได้ดู
อะไรยังไม่กลืนเลยบอกใช้ได้แล้ว
กรอบกรอบ
เฮ้ยไก่ไหมเฮ้ยไก่ไหม
โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวขุดออก เดี๋ยวขุดออก
แล้ว
ล่าสุดไก่ไม่สุกนะครับ
เฮ้ยมานั่งกินดิมานั่งกินดิ
เฮ้ย
อ๋อ
โฟครับ
สุกแล้ว
เดี๋ยวค่อยมองดูไก่ด้วย
สุกไหม
กินเลย
สุกนะ โอเค
ดู
หาชิมเลย
เหมือน KFC เลยป่ะมีซอสพริกด้วยนี่
ควันขโมง ควันยังออกอยู่เลย
คุณได้ขายทิ้งนะครับถ้าขายทิ้งแสดงว่าไม่อร่อยนะครับผม
เออมันร้อนร้อน ร้อนร้อนร้อน
อร่อยไหม
เฮ้ยร้อนเลยพวก
KFC ได้ไหมเนี่ย
เอา ก็เหมือนไก่บ้านทั่วไป จัดกันนิดนึงแบบ มันก่อยๆก็เนี่ย
ไกล
มัน
ร้อน
ร้อน เดี๋ยวผมต้องเป่านะผมจะกินหนังมันเนี่ย
เราจะกินได้
KFC อ่ะมันจะมีแต่มันขาดเพชรเฉยๆมันก็คือแหละ
มันดูไก่ดิใหม่แล้วมั้งนั่น
มันก็กิน กินกับซอสคือเข้ากัน ได้อะ
อืม ได้อยู่อะ
อร่อยอยู่
อร่อยนะ
อร่อยนะ
อร่อย
ใช้ได้อยู่
คุณทำอะไรครับโฟ
เก็บสิครับ มันเละเลย
เราอยากให้ทุกคนแบบให้คะแนนอาหารของคุณดีกว่า
โอเคได้เลยครับ
เดี๋ยวผมไปถามก่อนนะ
โอเค
บอกอาม เป็นไง KFC ของ โฟร์อาซีเอ็น โฟร์อาซีเอ็น เนี่ยเต็ม 10ให้เท่าไหร่
ก็ ให้สักเอาไม่น่าเกลียดเลยนะ 5พอมั้ง
5ทำไมอ่ะคุณเดี๋ยวติหน่อยติหน่อย
ข้อเสียเลยคือมันไหม้
ติชมหน่อย มันไม่เหรออันดับ
ใช่มันแข็งดาแข็งดาอะไรดาเอาความจริงเลยนะคือไม่
แรก
acting นะอวยคืออวยไม่อวยคือไม่อวยนี่คือไม่เอาความรู้สึกเลย นั่นแหละเอา5พอแล้วไอโฟ
โอเคบาร์5 5 เต็ม 10
ใช่
เจ๊เปียวครับ
ให้สัก8ไป
เฮ้
รสชาติมันใกล้เคียงอยู่แต่ว่ามันก็ยังขาดความเผ็ดนิดนึง
ย ไอโฟเอ้ยได้8 เต็ม 10อ้าวนี่ครับหมด
กินเข้ามาหน่อยนึง
ให้7เพราะว่า
7
เจ็ด
ไอ้โบมันได้7
มัน แข็งไป
อ้าวมันเจ๋งมันทำสองรอบหรือเปล่า
แข็งแล้วก็น้ำมันเยอะ รสชาติก็ไม่อร่อย
โอ้ แต่มึงยังได้ 7นะ
ขนาดไปเลยว่าน้อยนึงก็ได้
โอ้ไม่ลอย ไม่ลอยดูปากมันแทบเลย
เลยบอกมันแบบ
ส่วนตัวนะครับผมให้10เลย
แม่
เต็มพันเฮีย คลิป
ไปครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า ไป